วันนี้มินกำลังอยู่ที่เมือง Montréal แคนาดานะคะตัดเจอเดมน้องและสวยมากเลย วันนี้อร่อยมาก บันกัวให้เรา
I don't understand.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Sunshine Talk ไทยนะคะ นี่คือมินค่ะ แล้วก็เป็นคน vietnam กำลังทำงานแล้วก็อยู่ที่กรุงเทพประมาณ 4 ปีครึ่งนะคะ ประมาณ 5 ปีแล้ว <laughs> ก็วันนี้มินกำลังอยู่ที่เมือง Montréal แคนาดานะคะ แล้วก็จะพาทุกคนไปดู แล้วก็กินอาหาร vietnam ที่ festival อาหาร vietnam นะคะ เดี๋ยวไปดูว่าอาหาร vietnam ที่เมือง Montréal เนี่ยอร่อยไหม แล้วก็แบบราคารสชาติยังไงบ้าง บรรยากาศยังไงบ้างนะคะ ที่ festival นั้น โอเคค่ะ ถ้าทุกคนชอบ vlog ของมิน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอให้มินด้วยนะคะ โอเคค่ะ bye คิวกัน
There's a few
โอ้
Careful.
กำลังหาทางนะคะทุกคน หลงอยู่ค่ะ หลงตลอดเวลา
คือไม่ช่วยเลยอ่ะ จะไปไหนเนี่ยไม่เปิดแผนที่เลย
โอ้ยนี่ local จะช่วยยังไงบ้าง ใช่ไหมคะ
จ้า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 
<laughs> นี่ค่ะทุกคนถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเดินประมาณ 5 นาทีนะคะ อันนี้คือเรียกว่าเจอเดม
ไม่เห็นหน้า
ตลาดอะไรนะ
ฮะ
ตลาดเจอเดม Night Market ในภาษาไทยคือตลาด
ตลาดกลางคืน
กลางคืน
ไหน โอ้
ถึงแล้วทุกคนเดี๋ยวต้องผ่านสะพานนิดนึงนะครับ
คนแน่นมากเลย
นะครับ <laughs> ติดนะครับแล้ว
อืม
Let's go. Wow.
อ่า โอเค
OMG.
เรา ได้เป็นสแตมป์อย่างนี้เนาะโอ้แทบไม่เห็นเลย
Cannot see anything. แต่ไม่เห็นอะไรเลย
เดี๋ยวไป
ไปไหนก่อน
นั่นสิลองดูทั่วๆก่อน ไหมแล้วค่อย
Oh my god.
โอ้โห
แต่เราต้องไปยังไงให้เราแบบ
เอางี้เดี๋ยวเราไป
ไปทางไหนก่อน
ดูก่อนว่ามีอาหารอะไรแล้วค่อยไปต่อคิวซื้อกัน
โอเค Yeah มีก๋วยเตี๋ยว
Do you want any more noodles?
อันนี้เป็นอาหารภาคกลาง
ภาคกลางเหรอ
ใช่ ไม่รู้อ่ะ ไม่ดูก่อน
They have your watermelon juice over there.
This is their spring roll and the pancake. Yeah, oh, it looks like Vietnamese. อันนี้เขาจะเล่นmusic ของ vietnam นะคะทุกคน แล้วก็มีเก้าอี้แบบแรกๆ เหมือน street food ที่ vietnam เลยค่ะ ว้าว คิดถึง vietnam จัง เดี๋ยวเราจะลอง อันนี้ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรในภาษาไทยนะคะ แต่มันเป็นบันกุ้ง vietnam อันนั้นนะคะ แล้วก็อันนี้คือ เหมือนแหนมเนือง vietnam อันนี้คือบอเปี๊ยะ เราจะลองกิน เนาะ
อ่ะ ลองดู
ได้
ไม่รู้เหมือนกันเธอนำเลย
ได้ เพราะว่าอันนี้ร้านนี้มันคิวไม่ยาว เราก็เลยแบบลองกินดีกว่า คิดว่ามันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ 26 dollars.
Yep. You get plastic, isn't it?
อ๋ อ
Do we need any sauce?
yeah. เอ๊ะอันนี้คือบันกู้ที่เราสั่งนะคะทุกคน อันนี้จะเหมือนที่ไทยมินว่าก็มีนะคะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรในภาษาไทย ก็ดูเหมือนที่ vietnam นะคะ แล้วก็จะกินกับ น้ำปลาอะไรนะ
น้ำ
น้ำปลา
จิ้มอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่าอะไร
น้ำจิ้มทำจากน้ำปลากับ อะไรนะมะนาวกับน้ำตาลนิดหนึ่งแล้วก็พริกอร่อยมาก อันนี้คือ อะไรนะ อะไรมัน
กุ้งพันอ้อย
กุ้งพันอ้อย ภาษา vietnam เรียกว่าเจ๋าเติมนะคะ เดี๋ยวมินจะลองกินนะคะอันนี้ก็
And they're into you. That's rare.
อร่อยไหม
อร่อยมาก
Like, yeah, I find a lot of people attractive, but they're
หอม
หอมนะ
อร่อย อันนี้ค่ะคือเงินขึ้นใช่ไหมคะ cashback
ใช่ใช่
cashback ที่เราได้เพราะขอว่าเราอะไปขึ้นขยะ แล้วก็แบบเหมือน how to say separate
แยกขยะ
แยกขยะแบบนี้เราก็ให้เขาอันที่เป็นรีไซเคิลอะไรอย่างนั้นนะคะ เราจะได้เงินขึ้น แบบหนึ่งกล่องอาจจะได้$2นะคะ โอเค ดีมาก ไป เดี๋ยวจะใช้$4ในซื้ออะไรบ้างได้
ไม่รู้เหมือนกันฮะ
Bánh thơm hả? Nhìn cứng.
มีอะไรอยากได้ไหมฮะ
That's good.
This is their goodie.
อืม
Cool. Ooh, น้องล้า
What is this called again?
น้องล้า
น้องล้า
Yes.
ล้าล้าไปไหนอะ
It's very look like a wedding เลยโอเคค่ะทุกคนก็ไปลองกินสองจานอาหารตรงนั้นเนาะ
อืม
ก็รู้สึกว่าราคามันแพงเนาะแพงมากจริงๆ ถ้า 26 ดอลลาร์นั้นน่ะเรากินที่ร้านอาจจะกินได้เยอะเนาะ
อืม ใช่26ดอลลาร์
ใช่
เรากินได้สองจานวันนี้
ใช่ แต่คือเป็นบรรยากาศเนาะ
ใช่มันเป็นการบรรยากาศมากกว่านะเออคนรวมตัวกัน
ใช่
มีคน vietnam รวมตัวกันเยอะเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ที่ร้านอะคนขายแม่ขาใช่ป่ะ
แม่ค้าใช่
แม่ขาก็คือคน vietnam แต่คือจริงๆเขาเกิดมาที่นี้ก็เลยแบบพูดภาษา vietnam ไม่ได้คล่องเท่าไหร่
อืม
เออแต่ก็ได้โอกาสพูดภาษา vietnam กับคน vietnam <laughs> ก็รู้สึกดี
Sunshine
Hello.
Hello.
วันนี้เราไปไหนนะคะ
ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเดินแถวแถวถนนเซนต์แคทเธอรีน
โอเค วันนี้เดี๋ยวจะต้องแวะไป Apple Store ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ไปแถวตลาดเนาะ Let's go Brown with us today.
โอเค
Huh? Just me somewhere random. โอเคทุกคนถึง Apple Store แล้วนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเข้ามาดู Apple Store ที่นี้กับที่ไทยแลนด์มันเหมือนไม่เหมือนอะไร
Yeah, the Apple Watch over there.
You see that they have the yellow. <laughs> I don't even know how it's different. Okay. One silicone. โอเคค่ะทุกคนก็ออกมาจาก Apple Store แล้วนะคะ แล้วก็อยู่ค่อยคิดนะคะ รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบอัน Apple Watch นั้นเท่าไหร่อะค่ะ อันนี้คือเขาทำ gallery แบบ mini gallery ข้างๆซอยนะคะ แล้วก็มีที่นั่งด้วย ก็ขออธิบายในนี้นะคะ คือรูปภาพคืออะไรบ้าง แต่เป็นภาษาฝรั่งเศสอะค่ะ มีอ่านไม่ออก <laughs> แต่ก็คลิปน่ารักจัง What mall is it?
Eaton Center.
Eaton Center. Okay.
And here we can go into the underground city as well.
อ๋ อ
The one that we get lost last year.
Yeah. โอเค ทุกคน เดี๋ยวเราจะไป Market Time Out ตรงนั้นนะคะ อ๋ออันนี้มี Uniqlo Uniqlo.
Yeah, I don't know either. But it is a food court.
เขาบอกว่าที่ตลาดนี้จะมี food court นะคะ แบบนี้ค่ะ มีคาเฟ่มีร้านอาหาร แต่ดูแฟนซีเนาะ
ใช่แฟนซีก็ ถ้าเกิดไม่รู้จะกินอะไรใช่ไหมก็มาที่นี่ได้เพราะมีให้เลือกหลากหลายเลย
อ๋อโอเค
เขามีร้านดังๆมาเปิดเยอะ
ราคาแพงไหมคะ
ราคาก็ค่อนข้างแพงเอาจริงนะถ้าเกิดเทียบกับที่อื่นประมาณ20เหรียญขึ้นไปต่อมื้อต่อคน
เท่าไหร่ อืม
แล้วก็ถ้าถามส่วนตัวนะ
โอ้ยหอมมาก
ก็ไม่ได้อร่อยเท่ากับร้านข้างนอกแล้วกัน
อ๋อ
เพราะงั้นแบบ ถ้าชอบความหลากหลายมากับเพื่อนคิดอะไรไม่ออกว่าจะกินอะไรตีกันก็มาที่นี่
อืม
ต่างคนต่างซื้อใช่ไป
ตีกันเลย ต้องตีกัน
ใช่ต้องตีกันแล้วค่อยมา เนาะ
<laughs> เออโอเคดีมาก เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูตรงนี้
Suriye.
Wow, that's fun.
Yeah, it's fun.
You wanna play?
No. You wanna play? I can play with you.
อันนี้เรียกว่าอะไรในภาษาไทย
อะไรนะ
เกมนี้เรียกว่าอะไรในภาษาไทยนะคะ
ตู้คีบมั้ง
ฮะ
ตู้คีบ
ตู้คีบ ตู้คีบเหรอ เขามีแถวมินิเกมแบบนี้นะคะทุกคน อ๋อ แล้วก็ทุกคนต้องซื้อ coin ก่อนซื้อเหรียญใช่ไหม
ใช่
ซื้อเหรียญก่อนแล้วก็ไปเล่นตรงนี้ จริงๆเมื่อกี้เราผ่านแถวที่มีแบบ เกมเยอะแยะมากมากมายเลยเนาะ
อืม
อยู่ opposite ตรงข้ามตรงนู้นนี่
ใช่
play box นะคะ เออกระดอก เออ banana Get over there. Let's go. Wow.
Yeah, you can
This looks so modern, huh?
Yeah.
Wow. Wow. Oh, it's so cute.
Yeah, it's gonna be here until September.
อ๋อหมายถึงว่าเขาขายอันนี้เหรอเขาจะทำแบบ
No, it's just the art piece. อ๋อ sorry เหมือนกับเขาจัดนิทรรศการศิลปะใช่ไหม
เออ
เป็นของศิลปินคนไหนไม่รู้ฟิลิป
อืม
แคทเธอรินมั้ง
อืมอืมอืม
เออแล้วเขาก็เอา art piece เนี้ยตั้งไว้ทั่ว
อืม
Montréal เลย
อืม
มีทั้งหมดน่าจะ11อันมั้งอันนี้ไม่แน่ใจนะอย่า quote นะเออ
อืม
ก็คือเราสามารถเดินไปหาได้ทั่ว Montréal เลยอืม
อืมแต่น่ารักเนาะ
อื
สีชมพู
แล้วแต่คนแล้วกันสำหรับผมไม่น่ารักสักเท่าไหร่มีน่ารักกว่า
น่ารัก อันนี้เราจะเห็นตุ๊กตาเมื่อกี้ใช่ปะ
ใช่ใช่
แต่มันเรียกว่าตุ๊กตาใช่ไหมคะ
รูปปั้นแล้วกัน
รูปปั้นเหรอ อ๋อ อันนี้มีหนึ่งโจทย์ที่มีรูปปั้นนี้นะคะ ทุกคนจะถ่ายรูปที่นี้ได้นะ
คิดว่ามันเกี่ยวกับ โนโน่
อ่านไม่ออก
Mr. Pink.
Mr. P อ๋อ Creation Beauty Funny Creation
Here.
อันนี้คือ
Oh, there are 14 of them.
ก็คือมี 14 จุดที่ทุกคนจะหาอัน creation นี้ได้นะคะ ทั่ว Montréal เลย
อืม
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ <laughs> อันนี้ถ้ามี fly cam อาจจะเห็นชัดกว่านะคะ อันนี้คือ Montreal Ring นะคะทุกคนเป็นจุดที่แบบนักท่องเที่ยวไปเยอะ แล้วก็แบบต้องถ่ายรูปที่นี้นะคะชอบแบบมาถึง Montréal ต้องถ่ายรูปตรงนี้นะคะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปซื้อคาเฟ่ก่อน อันนี้คือร้านคาเฟ่ทอมมี่นะคะ ก็คือมินกำลังรู้สึก jet lag นิดหนึ่งเดี๋ยวต้องกินคาเฟ่ก่อน ถ้าไม่งั้นจะเป็นลมนะ No, I think we have to get in line. เดี๋ยวจะรอซื้อคาเฟ่อยากกินลาเต้เย็นนะคะ ไม่หวาน
อ่าเย็น ลาเต้เย็นไม่หวาน โอเค
ได้
ของ any brand
medium size medium
just 0.5.
latte medium.
Hmm?
That's the best touch.
Can I have this one?
Of course.
I guess we picked the wrong one.
What is happened? Yeah. Creamer. You can get the creamer here. It's for free. นี้มินกำลังนั่งที่ร้านทอมมีนะคะ ก็สั่งครัวซองกำลังกินอันนี้อร่อยมาก มันแบบครัวซองมันไม่ได้ crunchy แต่มันนุ่มๆ อร่อยมากค่ะทุกคนแบบนี้ texture แบบ
Yes, nut free nut. Whole briefing.
คาเฟ่โอเค ตอนนี้เราจะกินข้าวกลางวันนะคะทุกคน จะกิน dumpling dumpling ในภาษาไทยคืออะไรเนี่ย
I have no idea. เกี๊ยว
<laughs> เกี๊ยว โอเคค่ะทุกคน เข้าร้านแล้ว แต่เดี๋ยวจะกินข้างนอก Yeah.
Where do you want to eat? If they want to, we can separate the tip.
What do you recommend?
No, it's Xiao Long Bao for sure.
Oh, 小笼包. Okay. You. Yeah, shrimp. I want shrimp. Wonton soup. Can order one shrimp,
So we have shrimp wonton,
hot and sour soup,
cucumber, and maybe one xiao long bao.
cucumber. Yep.
And we will have the hot and sour soup.
เรา
Merci.
Thank you. อันนี้คือ
Yeah, no worries.
เราสั่งอันนี้คืออะไรอะ sour
Sweet, hot and sour soup.
Hot and sour แล้วก็อันนี้คือ wonton กำลังรอชิวลงบ่าว
Okay.
เราจะกินอัน wonton ก่อนนะคะ Nice. ซุปโอเคมากทุกคน เดี๋ยวลองกินอัน อืม อืม อร่อยมาก อร่อย โอเค ลองชิมอันนี้ด้วยนะคะ อันนี้คือ hot and sour soup นะคะทุกคน อ๋อ พิวมาก ก็พิวจริงๆนะคะ
ใส่น้ำพริกเผาได้นะ
อืม โอเค ชอบอันนี้มากกว่า
อืม
อันนี้ไม่ชอบเท่าไหร่
โอเค
อันนี้คือ pork กับ scallop ใช่ไหม
Pork scallop shrimp.
อืม แล้วก็ข้างล่างจะเป็น classic pork
ให้ยกให้ดูไหมอืม
ใช่ไหม นี่ โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
ครับ
<laughs> Yeah, I know. อันนี้ อิ๋วจะลองกินอัน shrimp กับ scallop.
It's gonna be soupy.
Yeah, I know, I know. อืม มันมีน้ำซุปในนี้
Like I feel like I already knew dangerously.
อืม อร่อยมากทุกคน อร่อยจริงๆ อืม
I asked funny questions.
ข้างในมันจะเป็นแบบนี้
You have the dumpling on the spoon.
อืม อืม
You bite the top off.
อืม
Then you suck the soup up.
Yeah.
So it doesn't go everywhere, right?
But why I did the same.
What you did, you did almost the same, right? But when you suck the soup, you tilt the spoon.
Yeah.
That's why it went everywhere. What are you doing? Come on.
<laughs> Okay.
Why you are following this girl? I don't understand.
<laughs>
ทิป 10%.
อันนี้คือบิลของวันนี้นะคะ เราจะต้องทิป 10% นะคะ
So I need to take care of my feet now.
So cute. Hey there. สวัสดีค่ะ เรากำลังอยู่ที่ถนนชื่อดูโรสนะคะ อันนี้คือเพื่อนบอกว่านี้คือถนนที่แบบมี culture ของฝรั่งเศสเยอะอะค่ะ แล้วก็มีคนแบบนั่งเล่น แล้วก็เป็น tourist attraction ที่ดีนะคะ สวยมากเลย Wow, that's so fun. Those guys are fun too. Aw, so cute.
So they put. I never understood how this game works.
วันนี้มีนเจอเพื่อนคน vietnam ของมีนที่อยู่ Montréal นะคะ แล้วก็เขาพาเราไปเที่ยวด้วย มีจุดที่มีวิวสวยๆนะคะ
Bienvenue à Canada, à Montréal.
ขอบคุณมากที่ทุกคนมาดูวิดีโอวันนี้ของมินนะคะ แล้วก็ถ้าชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็บอกมินใต้คอมเมนต์ของวิดีโอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ